สวัสดีครับผมท่านผู้ชมพบกับหนุ่มมาร์ค Channel นะครับมื้อนี้นะครับ ผมพาพี่น้องมา จังไดล่ะ มา ซ่อมแซมนะครับซ่อมแซมระบบน้ำนะครับท่านผู้ชม ซึ่งได้หัวไป หลายบ่ออยู่หรอกนะครับหลายบ่อประมาณ5บ่อละ เฮ็ดไปแล้ว2บ่อทางบ่อ ก่ออิฐนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมสั่งนะครับผมสั่งมามันมากเลยล่ะท่านผู้ชมสั่งด่วนเลย เพราะว่าน้ำหัว เราก็จุกน้ำผมเหมือนพอดีก็เลยสั่งนะครับนี่ครับผม สั่งมาจาก ใช่ปะ อยู่จังหวัดเดียวกันนี่แหละนะครับท่านผู้ชม สั่งมาอยู่อันฟาร์มหนูพ่นไส้ครับฟาร์มหนูพ่นไส้ นะครับ พ่นไส้นี่แหละนะครับท่านผู้ชม จังหวัดเดียวกันเพิ่นเลยส่งไว้อย่างน้อยสั่งว่านใดมานี่เลย นะครับมือเดียวหอดนะครับ นี่ครับผมก็สั่งแบบนี้นะครับ นี่ผมแบบนี้มาใส่นะครับ เพิ่นขายชุดละ10 บาทนะครับท่านผู้ชม นี่แหละเราก็มีอัน ลวดกันกัดน้ำนะครับท่านผู้ชมลวดกันกัดน้ำเราก็มีนี่ เป็นถอยหน่อย3ทางนี่แหละเราก็จะมีอันมัน เป็น สปริง นี่ยังวุ้นี่ ไปจะเกาะกับกงนะครับ ก็เหลืออยู่3บ่อนะท่านผู้ชมที่ผมว่าได้ติดตั้งบ่ทันได้ซ่อมแซมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบ่อที่ผมซ่อมแซมไปแล้วนะครับ มันเป็นบ่อหมูขุนผมนะครับ ซึ่งได้ มัน พังไปประมาณ2 มื้อได้หนูบ่ได้กินน้ำนะครับโอ้ผม สั่งด่วนเลยวันเถอะสั่งด่วนเลย นะครับแต่ว่าก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับผม ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ นี่ นะครับ ผมใส่แหวนเลยท่านผู้ชมใส่แหวนนำ ใส่แหวนห้องนำเพราะว่าอิฐมันหูใหญ่ก็เลยต้องใส่แหวนห้องไปนำนะครับ บ่อนี้ก็คือกัน นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วครับพร้อมใช้งานนะพร้อมใช้งานแล้วโอเค นะครับ ก็ที่บ่อนี้ครับที่ มันได้ชำรุดไปเนี่ยผมหมูที่มัน พังไปแล้วนะครับ มันพังส่วนมากมันสิเป็น มองทั้ง หนามันสึกหรอจังไหนมันนั่นนี่ ครับมันสึกหรอมันหูใหญ่นะ หูใหญ่แบบนี้ยางมัน ก็ เสื่อมไปนำเนาะมันก็เสื่อมไปตามสภาพเนาะ เพราะว่า มันก็บ่ได้ถือว่าดีปานใดแต่ว่ามันก็ใช้งานได้จริงเนาะท่านผู้ชม นี่แหละ ก็ถือว่าใช้ได้โดนอยู่นะครับ ก็เลยสั่งอีก30ชุดนะครับท่านผู้ชม มีบ่อนี้เนาะนะครับที่ ชำรุดไปบ่อน้ำเปียกหมด นะครับเปียก แล้วก็มีบ่อนั่นนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องมาติดตั้งครับ ติดตั้งครับ ส่วนประกอบเนาะท่านผู้ชมส่วนประกอบของผมก็สิมีอยู่ ก็สิมีแหวนนะครับนี่ผมเป็นแหวน ห้องน็อตนี่แหละนะครับผมสิเอามา ใส่โมที <coughs> เดี๋ยวเด้อ สำหรับบ่อที่มันปูนมันหูใหญ่นะเพราะว่า เราใส่แต่นี่ไปมันบ่สามารถล็อกอยู่ได้ปานนี้ก็เลยต้องเอามาใส่แหวนห้องนำนะครับเพิ่ม ให้มัน ขนาดที่มันสิห้องกับบ่อเฮามันใหญ่นะมันใหญ่เอาง่ายๆแล้วผมสิพาไป ลองใส่นะครับว่ามันใส่งานจังไดนะครับสำหรับแหวนตัวนี้นะครับ ห่วยก็ใส่ยากแท้บัดนี้นี่นะครับ แหวนก็สิใส่ปึ๊บประมาณนี้นี่ครับผมมันก็สิวบจังซี่พอดีเลย อันนี้พอดีเลยครับผู้ชม อันนี้แหวนซื้อเองเด้บ่ได้ว่าเพิ่นแถมเด้พี่น้องบ่ได้ว่าให้ บ่แม่นว่าเพิ่นแถมมานำเด้อันนี้ผมซื้อมาใส่เองนี่ครับผม นี่แหละนะครับนี่ประมาณนี้ มาซ่อม นี่ผมที่ใส่แหวนก็มี อยู่ว่าก็คือว่ามันนี่ครับผมท่านผู้ชม นี่มันหูใหญ่นะครับนี่มันหูใหญ่ นี่ก็เลยต้องใส่แหวนห้องนะครับนี่ อันนี้ผมทดลองซื้อแล้วท่านผู้ชมนี่เห็นบ่ถ้าเราบ่ใส่แหวนปุ๊บมันบ่มีตัวค้ำเด้บ่มีตัวยันกับปูนไว้เด้มันสิหลุดได้ง่ายแล้วก็ มันสิโยกได้จังซี่บัดนี้เราใส่แหวนเข้าไปปุ๊บมันสิแน่นเลยแหละ แน่นปิ๊งเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผม ติดตั้งสักครู่นะครับท่านผู้ชม บ่ได้ปิดหน้าไว้ เดี๋ยวจืดไปเลย ไม่ใช่ละมัน ถือว่าแน่นแล้ว โอ้จืดหมดพี่น้อง ไม่ได้อัน นี่ได้เสร็จแล้ว ทำไม แล้วก็สิมีเหล็กขัดไว้นะครับ มัดกับเหล็ก อึบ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 โอ้ โยกวะท่านผู้ชม ครับผมก็แน่นแล้วนะครับ ก็บ่แน่นปานใดเพราะว่า โบกมันถือว่ามันได้ชำรุดไปหลายเติบแล้วมันก็สิ บ่ส่ำแน่นปานใดเอาส่ำนี้ละ ใส่สายยางมาเลยครับผมท่านผู้ชม ล้างมือก่อน เรียบร้อย แต่อันสายยางมันอาจสิเบอร์ใหญ่ มันเลย หลวมๆจักหน่อยมัดไว้ก็ได้ดอกบ่เป็นหยังดอก มัดไว้ ครับ มาเบิ่งด้านในกันนะครับว่า มันมีการหัวหรือว่ามันดี มาเบิ่งเราตัวผมสิลองกด นี่ผมไหลแล้วโอเคครับผม สำหรับบ่อนี้ ซ่อมแซมนะครับสำหรับบ่อซ่อมแซม โอเคนะครับ โอเคบ่อนได้ทำความสะอาดของบ่อนี้ หลายบ่อเลยล่ะท่านได้ทำความสะอาดนะครับ เอาให้เบิ่งอีกจักบ่อนะครับให้เบิ่งอีกจักบ่อนึง ใส่ยางผมเลย นี่ นี่มันล็อกไว้ ว่าจะแน่น บ่อนี่ผมใส่แหวนแล้วผมเอาแหวนออกนะครับเพราะว่า บ่ใส่แหวนมันก็อยู่แล้วนะแน่นดีอยู่นะครับผู้ชมแน่นดีอยู่ คันนี้จะไหน โอ้งอกขึ้นมาเครื่องว่ะ เรียบร้อยผมท่านผู้ชม สำหรับบ่อนี้ก็เหลือแต่หม่องนี้แล้วนี่ เปลี่ยนขวดใหม่พอเปลี่ยนขวดใหม่แล้วแหละ นะครับ ใส่ไว้สักก่อน เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาอีกรอบนึง บ่อนี้ก็ถือว่าติดตั้งง่ายนะท่านผู้ชม แหละนะครับเอาครับผมท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนี่แหละผมพาพี่น้อง มาซ่อมนะครับซ่อมแซมสำหรับระบบน้ำนะครับจุกน้ำนะครับ สั่งมาใหม่เลย สดๆร้อนๆฮ้อนสดๆร้อนๆมาติดตั้งเลยนะครับท่านผู้ชม นี่แหละ แบบประหยัดเพราะว่าต้นทุนน้อยๆเราก็ใส่แบบประหยัดไป แต่ว่าเพิ่นก็แถมอันนี้มาให้นำรวมกันเลยนี่ นะครับ หนูก็บ่ได้กินน้ำประมาณ2 คืนแล้วล่ะผมว่านี่นะครับเพราะว่า มันเหมิดไหมอันจุกน้ำมันเหมิดก็เลย บ่ได้อันซ่อมให้วันนี้กำลังสั่งกำลังไหลมาก็เลยติดตั้งเขาอย่าง รวดเร็วทันใจเลยนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมมีอย่างไรครับพี่น้องมาเปลี่ยนจุกน้ำมาซื้อนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มมาร์ค Channel นะครับไปฟังคลิปหน้าผม คลิปนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ